สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับด่วนๆครับพี่น้องหลังจากที่เกิดกระแสสงสัยนะครับว่าคนที่ออกไปเนี่ยเป็นใครนะครับและทำไมถึงออกนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดแพรวพราวก็โพสต์แบบซี่นะครับบอกว่า เดินทางปลอดภัยนะแก ไปที่ไหนก็ขอให้แกประสบความสำเร็จ เพื่อนยังไงก็คือเพื่อน มองกลับมาก็ยังมีกูเสมอนะนะครับ แล้วก็หลังจากก้อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของหลังห้านแสงทองนะครับ คนสนิทของแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ได้ตัดสินใจลาออกครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เพิ่นก็โพสต์ยาวเลยนะครับ มีบางช่วงบางตอนเราก็บอกว่ามีหลายคำอยู่ในใจแต่ว่าเว้าบ่ได้นะครับ เก็บไว้คนเดียวดีกว่าปาดพี่น้องนะครับ บอกว่ามีหลายเรื่องหลายราวนะครับ อาจจะเป็นความลับหรือว่าอะไรหรือเปล่า เอฟ ซี ก็สงสัยนะครับ เป็นหยังคือบ่เว้าอึดอัดใจหยังคือบ่บอกดีๆ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ก็สงสัยนะครับ ล่าสุดแพรวพราวก็โพสต์แบบซี่นะครับ แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นรูปนะครับ กับเพื่อนสนิทนะครับ แบบซี่ครับทุกท่าน หลายคนหลายท่านก็ ก่อนหน้านี้สงสัยนะครับว่าเป็นใครนะครับก็คนนี้แหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็โพสต์อวยพรกันเรียบร้อยนะครับว่า ออกไปแล้วนะครับประสบความสำเร็จเด้อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หลายคนเห็นแล้วก็ รู้สึกว่าสงสัยนะครับว่าเอ๊ะนะครับเป็นอย่างค่อยออกเนาะนะครับ แล้วก็ประเด็นที่บอกว่า มีเรื่องสิเว้าหากบ่เว้าเนี่ยแม่นเรื่องอย่างน้อนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็โพสต์ยาวเลยพี่น้องนะครับ คือว่าเว้าให้เบิด เอฟ ซี สิได้รู้นะครับ หรือว่ามีอะไรผิดใจกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นอะไรหรือไม่ดูดีๆคือออกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอาล่าสุดก็แพรวพราวเพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ เอาข่าวด่วนนะครับ ข่าวที่ทุกท่านนะสอบถามมานะครับว่าเป็นไผนะครับก็ตามนี้เลยครับพี่น้องนะครับนุ่มบอกแล้วข่าวสารนุ่มบอกมาเราฟังเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้แล้วถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ